สวัสดีวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดเนาะช่างชาติก็เนี่ยเตรียมจะทำเจ้าโลกแล้วนะลูกปืนก็ซื้อมาหมดแล้วนะ อืม <coughs> เนี่ยซื้อมาหมดแล้วลูกปงลูกปืนอะไรเนี่ย ก็นี่ลูกปืน สมดุลนี่ลูกปืน ถ่วงนะตัวถ่วงตัวใหญ่นะ อ่าเนี่ยนะถ่วงตัวใหญ่ เดี๋ยวก็พูดไวเดี๋ยวกล้องดุกดิกอีกเอาเนี่ยอันนี้คือลูกปืน ถ่วงตัวเล็กนะก็ชุดเขานะ แล้วก็ตัวนี้ลูกปืนลูกเบี้ยวนะเนี่ยหกศูนย์ศูนย์ หก ลูกปืนลูกเบี้ยวนะช่างชาติจะเนี่ยเปลี่ยนให้เลยนะ เราทำงานนะคือเปลี่ยนคือเปลี่ยนเลยนะน้ำมันเครื่องนะ ไม่ใช่ว่าบอกว่าเขาเปลี่ยนนะแล้วเราไม่เปลี่ยนไม่ได้ช่างชาติทำงานนะเก่าคือช่างกิโลขายอย่างเดียวแตกหรือไม่แตกไม่สนนะ เนี่ย อันนี้ก็คือ <coughs> ไอ้สินข้อนะเจ้าของเขาห่วงนะเปลี่ยนไหมก็เปลี่ยนหมดแล้วถ้าถอดมาลึกขนาดนี้แล้ว แฉะเลยไม่เปลี่ยนได้ไงไม่ต้องห่วงหรอกเตรียมตะกตังไว้กันเยอะๆแล้วกันนะเนี่ยไส้กรองเปลี่ยนไหมโอ้ยอะไรหลุดมันชาติเปลี่ยนหมดเลยนะวันนี้จะมาเข้าเรื่องกันดีกว่าวันนี้ช่างชาติจะออกตาไก่ให้ดูนะอืมเจ้าของก็ถามออกได้ไหมเดี๋ยววันนี้รู้กันว่าออกได้หรือไม่ได้แล้ว เอฟ ซี ตัดสิน ให้ช่างชาติดูแล้วกันเป็นกรรมการนะว่าออกได้ไหมช่างชาติไม่เคยทำคลิปออกอะไรดุเดือดขนาดนี้หรอกนะอยากจะลองทำให้ดูนะ ก็ปกติไม่เคยทำคลิปออกอยู่แล้วมีลูกค้าบอกช่างชาติทำคลิปออกให้ดูหน่อยช่างชาติก็ไม่เคยทำหรอกเพราะออกมันก็ไม่ได้ยากนะใครๆเขาออกได้เนาะ แต่งานเครื่องก็ดิมันไม่ได้ง่ายเด้งานเครื่องก่อนจะเป็นเนอะ ไปดูคลิปช่างชาติเยอะๆเราจะได้เป็นกันนะ เนี่ย เขา <coughs> เรียกตาไก่นะ ทำไมเขาเรียกกันตาไก่แล้วก็มันมีตากลมๆกิ้งๆไงเออนี่เขาเคยออกมาแล้วเห็นไหม ทีนี้ช่างที่เคยออกให้เขาตายไปแล้วมั้งตุยเนี่ยแล้วมันตายแล้วตายผิดอีกนะ ไม่รู้เพราะเมื่อก่อนเขามีช่างอยู่ประจำอยู่แถวนี้ลูกค้าก็บอกว่าเขาก็ทำได้หลายอย่างก็เป็นโรงกลึงเนาะแต่ทีนี้เขา ก็เสียไปแล้วนะ อืม <coughs> ก็เลย ช่างชาติมาอยู่ใหม่ก็ถามถามเขาตอบเดี๋ยวจะออกให้ดู แล้วเราสรุปแล้วกันนะเนี่ยต่อเข้าไปอย่างนี้นะ ช่างชาติก็จะผ่านะผ่าเลยนะ พอวัดได้ที่ผ่าเฉียงเลยผ่าเฉียงเฉียงเพราะว่าเราต้องทำ taper ไงอย่างเงี้ย นะ taper นะ อ่ะดูรอยออกของเขานะเราจะมาดูรอยออกของช่างชาตินะเนี่ย อ่ารอยออกนี่นะนี่เขาเขาต่อมานะ นะ ช่างชาติก็ต่อไม่ต้องดามเหมือนกันนะเดี๋ยวค่อยดูว่าต่อยังไงแล้วช่างชาติจะมีวิธีบอกว่าวิธีต่อต่อยังไงนะ แต่นี่ช่างชาติบอกเนื้อเนื้อเนื้อลึกไปหน่อยเนื้อลึกก็คือน่าจะเสริมไม่ใช่เสริม เสริมนะ ถ้าบ้านเราก็เสริมให้มันสูงหน่อยบอกเออก็พูดกันอย่างนี้ช่างชาติพูดกลางดีกว่าว่าเดี๋ยวพูดภาษาโกไทยก็ได้ ก็เดี๋ยวช่างชาติจะออกเลยนะเดี๋ยวออกเลยเนี่ยออกนี่นะแต่ว่าช่างชาติจะสะบัดก้างปลานะ ก้างปลาคืออะไรเอามาเกี่ยวอะไรก็ออกเออน่าจะทำให้ดูนะ เอ่อการที่เราจะออกไอ้นี่ให้แข็งแรงอ่ะนะพอเขายกผ่านนะนะสะบัดก้างปลาก็คือเราจะเดินซิกแซกเป็นฟัน ไม่ไม่ใช่จี้จี้อย่างนี้นะก็คือเดี๋ยวชาติจะโยกให้ดูก่อนแล้วกันเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะ ก็เรียกสลับนะสลับก้างปลาหรือสลับกระดูกอะไรก็ว่าไปนะเอาเข้าเรื่องดีกว่าเดี๋ยวไปดูของจริงนะถ้าพูดไปเดี๋ยวคลิปยาว <laughs> ตาหลุดแล้ว <laughs> ตอนนี้เขาไปตามให้ไปดูรถไถแล้วเดี๋ยวไปเจอที่ทุ่งนาตอนนี้รถไถไม่มีแรงยันมากนะเจ้าของจะซ่อมนานแล้วแต่ไม่มีตังค์อันนี้ถอดไว้นี่ก่อนนะ เบิกพันเบิกสองพันให้พันห้าไม่ครบเลยห้าร้อยกักไว้กักไว้เดี๋ยวช่างชาติไปรับงานอื่นก่อนมาติดตามตอนนี้ช่างชาติได้มาถึงสถานที่แล้วเนาะที่มาดูงานนะออกงานนี่ไงนะ อืมตัวนี้ก็เป็นคูโบต้านะ คูโบต้า อาร์ ที อ่ะร้อยยี่นะ แต่รู้สึกเป็นรุ่นธรรมดามั้งเดี๋ยวช่างชาติดูก่อนเนาะไปใกล้กันดำเหลือเกินเนาะ บอกสะอาดไม่ได้หรอกเดี๋ยวนู่นแหละ อืมเนี่ยท่อนะ อ่าท่อที่ไปเปลี่ยนลูกปืนนะ แต่ตอนนี้เขาใส่แล้วเขาบอกมันควันตลบอบอวนเลยเนาะก็มีปัญหาชักเครื่องนี่แหละเจ้าของบอกช่างชาติไว้นานแล้วจะเอาไปทำก็ไม่มีตังค์ <laughs> เออนะจับดูก่อนดินะอันดับแรกดูเขม่าก่อน อือหือ ลักษณะนี้ช่างชาติบอกไว้เนอะหัวฉีดนะ เนี่ยถ้าเขม่าอย่างนี้นะหัวฉีดตันนะ ก็อาการควันนะถ้าเกิดควันขาวนะน้ำมันเครื่องนะแต่ตอนนี้ยังไม่กินน้ำมันเครื่องนะชาติบอกไว้เนอะ เนี่ย หัวฉีดเดี๋ยวชาติจะมาดูหัวฉีดว่าตายไหมหรือติดไหมหรือตุยไหมก็พูดตายก็ไม่ได้ช่างชาติก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะตุยก็ตุยตามแล้ว อืมนะอยู่ไปโลกความเป็นจริงหัวฉีดมันจะติดเนี่ยนะ เดี๋ยวช่างชาติจะขอเช็คก่อนนะว่าถ้าเป็นอะไรเดี๋ยวชาติจะแจ้งบอกเพราะว่าตอนนี้ควันดำ นะควันเขาบอกควันดำขโมงเลยเดี๋ยวชาติจะติดอยู่ดำจริงไหมมาติดตาม ช่างชาติทำการเช็คแล้วพอจะรู้อะไรบางอย่างแล้วนะอืมเนี่ย ปั๊มน้ำมันเครื่องไม่ทำงานนะ เออ ก็ปกติสีเขียวจะดันขึ้นไงทีนี้มันไม่ขึ้นแดงอย่างเงี้ยนะ ตัวนี้คือปั๊มน้ำมันเครื่องเนาะ แล้วก็น้ำมันเครื่องขาด ขาดนะเดี๋ยวชาติเช็ดก่อนเช็ดกางเกงนี่แหละอืมผมไม่ว่าเป็นคนซักไม่ไม่ใช่หรอกตู้ซักผ้าซักนะ เนี่ยอย่างงี้นะดึงเข้าไปอย่างเงี้ยนะปรับก็ให้แล้วดูเห็นไหมน้ำมันเครื่องขาดเห็นไหม เพราะน้ำมันเครื่องขาดปั๊มไม่ทำงานเพราะน้ำมันเครื่องมันขาดไงเราก็เจ้าของเขาบอกก็ดูน้ำมันเครื่องแต่ว่าไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยวช่างชาติจะถอดดูปั๊มก่อนว่าเสียไหมถ้าปั๊มเสียก็เปลี่ยนปั๊มแล้วก็เติมน้ำมันเครื่องก็จะใช้ได้นะเพราะว่ารถยังไม่กินน้ำมันเครื่องตรงที่ว่าควันอ่ะ ดำแต่ไม่ใช่ควันขาวนะติดแล้วช่างชาติติดดูเมื่อกี้แล้วนะแต่ไม่มีแรงจริงแหละ ก็ดูดน้ำได้แป๊บเดียวแล้วเขาก็ดับเลยมาติดตามตอนนี้ช่างชาติทำการถอดแล้วเนาะสรุปว่าปั๊มเสียนะไอ้ตัวนี้ไม่ขึ้นอ่ะไอ้ไอ้สีแดงๆน่ะนะถ้าใครติดเครื่องนะ ถ้าสีเขียวไม่วิ่งออกมานะแสดงว่า ระบบปั๊มไม่ทำงานนะ เดี๋ยวตัวเองถ่ายให้หน่อย อืมเนี่ยถ่ายที่ปั๊มนะ <coughs> เนี่ย ก็เห็นไหมเหลี่ยมไปหมดแล้ว เป็นสี่เหลี่ยมไม่ไม่ไม่สี่เหลี่ยมมันกลมแล้วนะ อืมทีนี้เวลาเช็คนะช่างชาติบอกแล้วนะเช็คอย่างนี้นะ เนี่ย <coughs> จับอย่างนี้นะ ให้ตรงนี้นะเขาตรงกับตรงนี้นะ อย่าไปเขย่าตรงนี้ไม่ได้นะไม่รู้นะอย่างเงี้ยหลวมเห็นไหมไม่รู้นะ การเช็คก็คือตรงเนี้ยต้องแน่น เนี่ยเนี่ยเช็คตรงเนี้ย เนี่ยมันไม่แน่นแล้วนี่เห็นไหมให้ให้เขาวิ่งอะ ถ้าของใหม่ลองไปเขย่าดูเนอะเขาจะไม่วิ่งขึ้นวิ่งลงหรอกทีนี้คือคือเขาไม่ปั๊มแล้วแล้วฟันเคี้ยวเคี้ยวหักหมดแล้วเห็นไหมเนี่ย เนี่ยแหลมหมดเลยนะ ก็สรุปว่าเดี๋ยวช่างชาติจะไป ไอหาเจ้าของก่อนแล้วน้ำมันเครื่องนะก็ขาดนะ นะ เช็คออกมาเนี่ยเดี๋ยวช่างชาติเช็คให้ดูนะ ปาบ เห็นไหมมีอยู่แค่เนี้ย นะปกติมันก็ต้องมีมานี่นะนี่ช่างชาติบอกเนี่ยมานี่นะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครึ่งเดียวก็ถือว่าขาดนะเออเนี่ยเขาจะมีสองขีดนะ ขีดล่างสุดขีดบนสุดเลยมานิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ต่ำนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่อย่าให้อยู่ตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวลองดูอีกทีนะ อ่ะ เนี่ยเห็นไหมขาด ขาดไปครึ่งหนึ่งนะ สรุปแล้วปั๊มเสียแล้วน้ำมันเครื่องขาดมาเดี๋ยวชาติจะไปหาเจ้าของเนาะแต่ว่าเจ้าของเขาจะยังไงเนาะ เออ <coughs> เดี๋ยวก็จะรีบมาทำให้เขาเลยเพราะว่าเขาต้องการใช้น้ำมาติดตามตอนนี้ช่างชาติก็ทำการซื้อเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องมาแล้วนะ เนี่ย นะเขาเขียนว่าอะไรเนี่ยอืม เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องเนาะ อืมนั่นแหละเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องอะนะ แล้วก็โอลิง นะ โอลิงตัวเนี้ย <coughs> ชาติจะเปลี่ยนให้เลยนะนะเวลาทำงานนะ อืมก็เสียไม่เสียก็ต้องเปลี่ยนนะถ้าเวลาถอดมาปุ๊บใส่ให้มันรั่วนะ อืมแต่ว่า เดี๋ยว ไม่มีอะไรแกะด้วยเดี๋ยวชาติต้องแกะออกอ่ะแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปไงนะตัวใหม่นะ อันนี้เป็นสีส้มแต่นี้เป็นสีดำก็ใช้ด้วยกันได้นะเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย แหวนยางฝาปั๊มนะน้ำมันเครื่องนะ แอล โอ ที ก็โอลิงอะไรนะเดี๋ยวช่างชาติก็จะประกอบนะเราก็ดูว่า ไอตอนแรกนะมันไม่ขึ้นสีเขียวนะ เนี่ยมันจะขึ้นสีแดงเนี่ยเครื่องติดยังไงก็สีแดงแต่มันสีเขียวต้องวิ่งออกนะ สีเขียวตรงเนี้ยเนี่ยขอบสีเขียวๆนะมันจะต้องวิ่งออกมาตรงเนี้ยให้เป็นสีเขียวน้ำมันเครื่องถึงจะเดินนะ ก็มาติดตามดูเนาะช่างชาติก็ไม่ได้ถือกล้องไม่ได้ตั้งกล้องเดี๋ยวก็ประกอบก็ไม่ยากแล้วน็อตสามตัวนะ ก็ใส่ปั๊มเข้าไปนะแล้วก็ใส่โอลิงแล้วก็มาสตาร์ทดูมาติดตามตอนนี้ช่างชาติก็ทำการใส่ปั๊มเข้าไปแล้วเนาะใส่ปั๊มเข้าไปแล้วก็จะมาติดดูเนาะ จะต้องออกเป็นสีน้ำเงิน ปั๊มใส่เข้าไปแล้ว โอลิงใส่เข้าไปแล้วนะเดี๋ยวเก็บห่อไว้เขาดูนะ เดี๋ยวมาติดเครื่องดูซิว่าจะมันมันเป็นออกเป็นสีน้ำเงินไหมถ้าออกสีน้ำเงินคือจบจบแล้วคือต้องใช้ได้ไงจบแล้วใช้ไม่ได้คือไม่ได้นะ มาลองดูกัน อืม ตอนนี้เห็นสีน้ำเงินนะ เนี่ย นะ แต่ยังน้อยไปชาติบอกยังน้อยไปเดี๋ยวจะไล่ลงสักพักหนึ่งมาติดตาม ตอนนี้ช่างชาติทำการประกอบเสร็จแล้วเนาะเนี่ยทดสอบนะ ก็โอเค ไม่ดับ นะ แรงก็ปกติแต่นะมีแต่นะ ช่างชาติบอกเลยรถคันนี้เก่ามากแล้วนะ สันนิษฐานว่าฝาเนี่ยน่าจะเสีย ถ้าทำการซ่อมน่าจะได้การมีการเปลี่ยนฝาเนี่ยเนี่ยฝาข้างเนี่ยนะ แต่ชาติมันก็ไม่ตีบงตีบูทอะไรนะเพราะชาติไม่เคยตีบูทหรอกเสียเปลี่ยนเลย พันกว่าบาทฝาข้างนะ ตอนนี้ปกตินะควันก็ไม่มีอ่ะนะ อ่าเนี่ย ปกติใช้งานได้นะ ก็เปลี่ยน เนี่ยเจ้าของก็เปลี่ยนนี้มาให้เคยเปลี่ยนแล้วช่างชาติก็เปลี่ยนเนี่ยนะเฟืองปั๊มนะ อยู่ไหนอ่ะเฟืองปั๊มอ่ะโอลิงนะ เออเฟืองปั๊มแล้วโอลิงนี่ไง เปลี่ยนแล้วเนาะ แต่นี่โอลิง แต่แรงดันน้ำมันยังน้อยยังต่ำ ประสิทธิภาพยังไม่ได้ ถ้าสูบน้ำได้แต่ถ้าใช้งานหนักช่างชาติว่าไม่ได้นะ ก็ไม่มีอะไร เจ้าของก็ยังไม่พร้อมคลิปนี้ก็เหมือนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์กดดิ่งกดติดตามให้ชาติเพิ่มมีกำลังใจในการทำคลิปขอบคุณครับพี่น้อง